อ้าวถึงเวลาพาแม่ไปวัดอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้นะกิ๊ฟจะพาแม่ไปที่
วัดอะไรคะ
คลองแปดชื่อว่าวัดดอนใหญ่
อ๋อวัดดอนใหญ่อ๋อที่
ชื่อว่าวัดดอนใหญ่ วันนี้เราจะเที่ยววัดใกล้บ้านนะจริงๆอ่ะวัดดอนใหญ่เนี่ยเขามีอีกหนึ่งชื่อ ชื่อว่าวัดกลางคลองแปดแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดดอนใหญ่
ดอนใหญ่เฉย
ที่วัดดอนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ เป็นสายบุญอย่างแม่ หรือสายมูอย่างบุ้งสามารถมาวัดนี้ได้ครบเลย
ๆที่มีพญานาคใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่มีพญานาคม้วนม้วนม้วน
ที่มีองค์พญานาคม้วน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 ขดอยู่อ่ะ
ขดขดเป็น
58 บวก
อ๋อที่ต้องลอดเดินข้าม
ใช่เดินลอด
ข้ามเดินลอดไป
ใช่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดสวยในจังหวัดปทุมธานี วันนี้พาแม่มานั่งอยู่ในรถครอบครัว Suzuki XL7 เป็นรถ7ที่นั่ง
อืม
มันเหมาะกับการเดินทางเป็นครอบครัว
อืม
เครื่องยนต์เนี่ยนะอยู่ที่ 1.5 ลิตรเท่านั้น แต่คันนี้เป็นไฮบริดก็คือไฮบริดของเขาเนี่ยจะเป็นตัว
อืม
mild hybrid เล็กๆ เขาจะมีตัวแบตเตอรี่อยู่ใต้ที่นั่งแม่อยู่ด้านล่าง
อ๋อเหรอ
แต่ก้อนไม่ใหญ่ อันนี้ก้อนไม่ใหญ่เขาไม่ใช่เป็นแบบว่าไฮบริดที่มาเต็มระบบ
อ๋อ
มันจะมาช่วยในตอนที่เรากำลังจะเดินทาง อย่างสมมุติว่ากิ๊บสตาร์ทรถเนี่ย
อ่า
แทนที่ไอตัวสูบฉีดน้ำมันจะมานะ ไอตัว mild hybrid เนี่ยเขาก็จะเข้ามาทำงาน
อ่า
และอย่างที่ว่ามันเป็นรถที่คล่องตัวด้วย แม่เห็นคันใหญ่แบบเนี้ย ราคาสบายกระเป๋านะจ๊ะ
อ๋อ
ตัวเริ่มต้นเขา700,000กว่าบาทเอง
เหรอ โอ้ ดีจังไม่ถึงล้าน
799นะ
799
ไปตัวท็อปสุดเนี่ยมันจะมีหลังคา มันจะเป็น two-tone ก็เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อย ราคาตัวที่เป็นตัวท็อปสุดนะ 809,000 บาทขยับขึ้นมาอีกนิดเดียว
อื ม อืม
นะ แล้วดูข้างในกว้างไหมล่ะ
วาง
ดูข้างหน้า
อ่าราคาน่าใช้ในย่านนี้เนาะอืม
ก่อน ราคาน่าใช้เนาะ ข้างในห้องโดยสารนะค่อนข้างกว้างแม่เพราะว่าไอตัวเบาะหลังอะ
อืม
สามารถปรับพับราบเรียบได้เลย พอพับแถว2แถว3พับปั๊บ ขนสัมภาระได้เยอะมาก
อ๋อ
ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ เป็นรถ 7ที่นั่งที่เป็น
อ่า
MPV คิดว่าตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคา ไอตัวพื้นถนนรถอะลงไปจาก ground clearance เนี่ย200มิลลิเมตร นั่นหมายถึงว่ากิ๊ฟสามารถขับพาแม่ไปลุยในที่ที่แบบว่าขรุขระเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นหลุมเป็นบ่อเดินทางสบาย ราคานี้และได้รถประมาณนี้คิดว่าคุ้มค่านะคุ้มค่าเนี่ยเวลาเล่นแฟนเห็นไหม
อ่า ค่าไง
นะ <laughs> อันนี้ไม่ได้โดนต่อยใช่ไหม
ได้ดอนใด
ออกตัว
ติดเบาะเลย
<laughs> ติดเบาะเลยด้านหลังติดเบาะขับดี ประหยัดน้ำมันตามมาตรฐานของเขาเขาเคลมเอาไว้นะประมาณ
อืม
19.2 กิโลลิตร ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะของทาง Suzuki ที่ทำมาแล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าที่เป็นแบบ มีครอบครัว 7 ที่นั่งนะสไตล์ของรถเนี่ย
อืม
มันแอบมีกลิ่นอายของ SUV ด้วยคิดว่านะมันเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรมันให้ความจำกัดเยอะเหลือเกิน
อ่า
นะเป็นรถ crossover ก็ได้ เพราะว่า
อืม
ตัวช่วงด้านหน้าหรือตัวรถเนี่ยมันคล้ายๆเป็นรถเก๋งยกสูงอะ ถึงแล้วแม่
อ๋อถึงแล้วฮะ
ใช่เส้นนี้ที่เราวิ่งมาเนี่ยจากเส้นธัญบุรีเนี่ยมาตัดเข้าตรงคลองสี่
อ่า
แล้วก็มาออกตรงลำลูกกา
ลำลูกกา
แต่ก่อนสมัยก่อนเนาะแถวเนี้ยจะเป็นทุ่งหญ้าเอ้ย
อืม
นาข้าวใช่ไหมแม่
นาข้าว
เป็นนาข้าวเดี๋ยวนี้นี่เจริญมากนะ นี่ไงแม่พระอุโบสถเงินในปทุมทอง
อ๋อถึงแล้วเหรอ อ๋อพระอุโบสถ
ปทุมก็หมายถึงว่าดอกบัว
อ่ะ
ที่นี่จังหวัดปทุม
อ๋อจังหวัดปทุมดอกบัวทองสีทอง
ดอกบัวสีทอง สวยมากแล้วตัดกับฟ้าเห็นไหมคะ
พระอุโบสถจตุรมุข
อุโบสถจตุรมุขก็หมายถึงว่ามีประตูแบบนี้ทั้ง4ด้าน
จตุรมุข สี่ด้าน
มีมุกยื่นออกมาจากพระอุโบสถทั้ง4ด้านสวยงามแน่ๆนะแล้วก็ด้านหน้ามีรูปปั้นของสมเด็จโตอยู่
สมเด็จโต
ค่ะคุณแม่มาดูตรงนี้ข้างบนเนี่ย
อ่ะ
ตรงเชิงด้านหน้าเห็นไหมคะจะมีเขียนว่าภปร
ของรัชกาลที่ 9
พระบรมใช่ของรัชกาลที่9ก็เดี๋ยวเราไปเข้าด้านหน้าตรงนี้เนี่ยคิดว่าเขามีงานแน่เลยเพราะว่าเขามีเต็นท์น่าจะใกล้ๆจะมีงานฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่เดี๋ยวกิ๊บพาแม่ไปในพระอุโบสถกันก่อนดีกว่าไป
มีเต็นท์ อืม อืม
นี่มาทางนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นเส้นทางเดินไปสู่บันไดแก้วบันไดเงินแล้วก็บันไดทอง
สวยจัง
ผ่านแบบว่าซุ้มเนี่ยทางเดินเขาไม่ให้ร้อนไง
<chuckles> สีสวยจัง อ๋อ
<laughs> ก็จะเป็นต้นไม้ห้อยมา
เออใช่เลย
เขาให้ขึ้นไปถอดรองเท้าด้านบนได้ค่ะ
เลยสวยเลย อ๋อเหรอฮะ
ใช่ อันนี้ทางเข้าพระอุโบสถสัญลักษณ์ภปรนะคะ เครื่องบูชานะเป็นพระไตรนะไปถวายหลวงพ่อใจดี วันนี้เหมือนมีพุทธภิเษกด้วย
อ๋อ
เข้ามาในพระอุโบสถน่ะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้าน่ะคุณแม่จะเป็นพระประธานองค์ใหญ่นะแล้วก็ถ้าเรานั่งกราบท่านเนี่ยเราจะเห็นว่าพระพักตร์ท่านนะดวงตาท่านเนี่ยคือมีความเมตตามากเป็นพระพุทธรูปที่เป็นสีขาวทั้งองค์นะโดยที่ไม่ได้ทาสีเลยนะไม่มีสีใดมาลงรักปิดทองเลยนะก็มีพระนามว่าสมเด็จพระสุวรรณปทุมพุทธพจนวราภรณ์นะก็บางคนมาก็จะเรียกท่านว่าหลวงพ่อใจดีนะก็ใครมากล่าวคำอธิษฐานเนี่ยก็มักจะสำเร็จสมปรารถนานะท่านใจดีจริงๆเวลาเรามองนะมองขึ้นไปตรงพระพักตร์ท่านนะสมส่วนมากคนปั้นเนี่ย
ข้างหน้าเลย อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ อ่ะ อืม
นะปั้นได้งามมากงดงามมากนะอันนี้เป็นพระที่เข้าพิธีพุทธาภิเษกมาเมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้เอง
ใช่เป็นหลวงพ่อสามดีเป็นต้นโพบุญนะถ้าใครอยากจะทำบุญก็สามารถที่จะมาหนีบธนบัตรนะก็เป็นการทำบุญเหมือนกันนี่เห็นไหมคะ
อ๋อ อ๋อนี่แบบนี้
นี่ใช่ค่ะก็จะมีเป็นโพเงินโพทองก็สามารถที่จะมาเนี่ยเรามาทำบุญตรงนี้ได้แม่
เออทำอีกก็ได้
ทำอีกก็ได้นะ
เออ
บูชาไอ้ไข่ที่วัดดอนใหญ่นะก็ทำบุญตรงนี้อย่างที่บอกนะสายมูก็ได้สายบุญก็ได้
อ่า ตาย
ถ้าเกิดใครสายมูก็มาขอพรจากไอ้ไข่นะ
ผู้ตายดูหน้า
ถือว่าที่นี่ไอ้ไข่ที่นี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากด้วย
ดู หน้าดูหน้าหนูไข่สิ
เป็นไงฮะ
สวยจัง
สวยจังนะถ้าใครอยากจะได้วัตถุมงคลก็มาตรงนี้ได้นะ
อ้าว
หรือมาจุดธูปไอ้ไข่ก็ได้20 บาท เสี่ยงดวง แม่นนะที่นี่บอกเลยคุณแม่แม่นมาก
อ้าว <chuckles>
สูง
<laughs> และในศาลาตรงนี้นะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวัตถุมงคล
อย่างที่บอกนะที่วัดเนี่ย มีให้เรามาสักการะได้ทุกจุดเลย
ซึ่งทางวัดได้จัดสรรนำมามอบให้
ตรงนี้จะเป็นอะไรเอ่ย
แล้วก็
นางกวัก
เราได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอย่าลืมเนาะ
นะ ตรงนี้ก็เป็นนางกวักนะองค์นางกวัก
ลานบุญก็จะมีเพิ่มก็คือทางด้าน
นะ และด้านหน้าที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณ
หลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่
สมัยก่อนนะ ท้าวเวสสุวรรณที่เนี่ยนะ
แล้วก็
เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังมีคนมากราบบูชาอยู่เลยก็
ถ้ำพญานาค นะเรา จะได้เกิดเป็นมงคล
องค์ท้าวเวสสุวรรณนะจะมีอยู่3 องค์นะคะองค์แรกเนี่ยจะเป็นองค์สีทองนะคะท่านมีพระนามด้วยนะคะ
ที่พักผ่อนกันสบายใจ วัตถุมงคลได้ไปชมก่อน
นี่องค์สีทองก็คือองค์ใหญ่ตรงกลางนะด้านขวาเนี่ยเท้า
วัตถุมงคลก็บนบานให้
ร้อน
กราบไหว้ขอ
สมปรารถนา
เต็นท์น่ะร้อน
พรเป็นมงคลเอาไปติดตัว
เขียนว่าพ่อให้มึงสำเร็จนะนี่องค์นี้
ไปติดรถติดบ้านไปฝากลูกฝากหลาน
เป็นองค์กลางนะสีทององค์ใหญ่ เท้าทองไหลมา
แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่
แล้วก็
ท่านได้ตั้งใจปรารถนาเสริมเติม
องค์อยู่ด้านข้างทางด้าน
บุญของเรา
ขวามือ
นะครับก็เป็น
ชื่อว่าเท้าเงินไหลนองนะแม่ไหว้ครบยังเหนื่อยไหม
โอกาส เพราะว่านะโมสามจบ
ไม่เหนื่อย <chuckles> มีพัดลมยักษ์
อาราธนาขอท่านได้
โอ้พัดลมยักษ์ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดแม่ตรงนี้เป็นศาลาโอ้โหที่นี่
ปลอดภัยแล้วยังถือว่าพระนอนก็เป็น
ถ้ามาไหว้พระนะคือเยอะมากอ่ะจุดต่างๆอะค่ะ
พญานาค ก็จะมีของ
อ๋อใช่
ค่ะพระแม่ธรณีบีบมวยผมพระสังกัจจายก็จะอยู่ทางฝั่งด้านนู้น
ก็อยากให้ประเทศบ้านเมืองประเทศบ้าน
เยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะเนาะ
นะครับแต่สิ่งที่
เนี่ยพญานาคอยู่ตรงนี้
ที่ออก
นี่นะเป็น
เตรียมรถมาข้ามฝั่งนี้เลย
พระพุทธรูปนะ องค์เล็กๆนะมีพระนามว่าหลวงพ่อองค์ดำ
นะครับมาที่ข้ามฝั่งด้านนี้เลย
ก็เป็นอีกหนึ่ง องค์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะอย่างเงี้ย
ฝั่งนี้เลยจะมี ที่จอดรถตรงยาวเลย
เดี๋ยวกิ๊บพาแม่ไปดูตรงนี้ อันนี้แม่กราบแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เรากราบแล้วนะเดี๋ยวกิ๊บขอขยับตัวเองไปฝั่งโน้นที่กิ๊บบอกแม่ว่าทำไมที่นี่ไอ้ไข่ท่านถึงดัง
อ่ะ อ๋อ
มีห้องไอ้ไข่เลย
อ๋อเหรอ
<laughs> มีห้องไอ้ไข่อยู่ทางซ้ายมือ
อ๋อ เออเนี่ยเหรอ
นี่ห้องไอ้ไข่
เออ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 
ตรงนี้เวลาที่ใครมาไหว้ไอ้ไข่เนี่ย
อ่ะ
เขาก็จะมาถวายของตรงนี้แล้วแม่ดู
อ๋อ
มาดูนี่
อ๋อเฉพาะเลย
อันนี้ ทีเด็ดของสายมูต้องห้ามพลาดหลังจากที่แม่ทำบุญด้านบนแล้วอ่ะลงมาข้างล่างก็ยังมีอีกเนี่ยบูชาไอ้ไข่เห็นไหมเขามีประทัดด้วย
อ่าอ่าอ่า อ๋อ อ่า อ๋อโดยเฉพาะเลย
บางคนก็ไปจุดประทัดไง
อ๋อ
บางคนก็มา เขาเรียกว่าอะไรนะมาขอท่าน
อ่า มาขอหนูไข่
พอสำเร็จสมปรารถนา
อ๋ อ ก็มาถวาย
ก็มาถวายชุดทหารเต็มเลยของ
อ๋อ ใช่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 
เล่นไก่เกยอะไรเห็นไหม
อืม
วัตถุมงคลของไอ้ไข่ที่นี่ก็ดังเหมือนกัน
เออ
แล้วดูนี่ไอ้ไข่องค์นี้เลยใช่ไหม นี่เดี๋ยวกิ๊บพาแม่มาดูอันนี้เป็นเหมือน น้ำมนต์นะ
อืม
บางทีเขามาไหว้เขาจะมาถวายไก่ ใช่ไหมไอ้ไข่สร้างบุญ
อืม
นะนี่แล้วดูองค์ไอ้ไข่ องค์เล็กๆนะ ตอนนั้นท่านดังมาก
เออสมัยไก่
ใช่ เวลาใครมาที่วัดดอนใหญ่เนี่ยก็จะมากราบไอ้ไข่ตอนนั้นไอ้ไข่ท่านดังมากๆเลยนะแล้วก็มาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณใช่
ใช่ท้าวเวสสุวรรณแล้วดูของเล่น ของพี่ไอ้ไข่อะเต็มเลยนี่คนซื้อมาถวายเต็มเลยรถเต็มเลย
<laughs> เดี๋ยวกิ๊บ
หนึ่งซองซองใหญ่
เมื่อกี้แม่เห็นที่กล่อง หลวงพ่อสามดี
ค่ะ
1,199 บาท
คืออะไร
อ่ะหลวงพ่อสามดีกิ๊บอธิบายให้แม่ฟังคำว่าหลวงพ่อสามดีเนี่ยเวลาที่เรามาที่วัด
จะได้รับวัตถุมงคลแล้วก็ ของที่ระลึกกลับไป
ดอนใหญ่เนี่ยเราจะมาไหว้พระสามดีที่ดอนใหญ่ก็คือดีที่หนึ่ง
เล็ก
อ๋อ
คือหลวงพ่อปู่
599
หลวงพ่อ
ดอนใหญ่ดี
ก็ได้
นะคะ
ใจดี
กลับไป
แล้วก็องค์ที่สองก็คือหลวงพ่อดำสำริดผลดีที่อยู่ด้านในห้องนะ
สำหรับ ที่จะเป็น
อ๋อ
แล้วก็องค์ที่สามก็คือหลวงพ่อใจดีในพระอุโบสถ
พระอยู่พระนอนองค์ใหญ่
อ๋อ
แล้วก็
ถึงเรียกว่าหลวงพ่อสามดี
หลวงพ่อสามดีอ๋อ
ส่วนองค์หลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดีท่านจะเป็นพระที่อยู่คู่กับวัดมาเก่าแก่ท่านจะอยู่ตรงหลังพระอุโบสถนะมีนกเกาะอยู่ตรงพระเศียรท่านด้วยนะและตรงนี้เป็นหลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดีนี่ก็คือ3ดีในวัดดอนใหญ่แห่งนี้นะคะถ้าใครมากราบก็ต้องมากราบให้ครบนะคะทั้ง3ที่เลยนะหลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดีองค์แรกนะคะองค์ที่2หลวงพ่อองค์ดำ ดีแล้วก็องค์ที่3ก็คือหลวงพ่อใจดีที่อยู่ในพระอุโบสถหลังใหญ่ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นพาคุณแม่ไปที่อุทยานองค์พญานาคนะอยู่ฝั่งนู้นเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอุทยานนะที่อยู่ในจังหวัดปทุมที่สวยไม่แพ้วัดใดๆเลยในประเทศไทยเดี๋ยวพี่พาไปดูว่าจะสวยขนาดไหนดีกว่าเนาะแม่
ฮะ
ฝั่งนี้นะ
อ๋อใช่ค่ะ
นูนเข้าไปข้างในนั่นเลย
นู่นเลยฮะ
ใช่ตรงนี้เป็นที่เดียวกับของทางวัดดอนใหญ่เหมือนกันใช่ค่ะตอนนี้ขอมานั่งก่อนข้างหลังแอร์เย็นมากเพราะว่าข้างหลังมันมีแอร์เป็นแอร์ราวแบบนี้
ของวัดดอนใหญ่ อ๋อ
โอ้โหสี่ช่องเลยอ่ะแอร์จะมาถึงมีสี่ช่องคุณแม่รู้ไหม
ทำไมฮะ
มันจะต้องยาวไปถึงข้างหลังเลยไงแอร์
อ๋อไปที่นี่เลย
คนที่นั่งด้านหลัง
อ๋อฮะ
แล้วก็สามารถที่จะปรับเองได้ด้วย
อ๋อ
นะ
อ๋อแถวที่สามใช่ไหมฮะ
ปรับอุณหภูมิแอร์ได้ใช่ค่ะตรงนี้นี่เองที่เรียกว่าบ่วงพญานาคไปตามสะพานกำลังสร้างอยู่
อืมอย่างเงี้ยเนี่ย อ๋อนี่เหรอฮะบ่วงพญานาค อ่า
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์คุณแม่แต่เราสามารถที่เข้าไปถ่ายรูปได้
อ๋อฮะ อ๋อเดินเข้าไปได้นะฮะ
ใช่นี่ไงสะพานยาวมากนะที่แม่ถามไงว่า 58 บ่วงนี่คือมีพญานาคกี่องค์ก็จริงๆแล้วอ่ะบ่วงที่เดินลอดเข้ามาเนี่ยจะเป็นบ่วง58
เออ อ่าใช่
บ่วงแต่ว่าเดินมาตรงกลางก็จะเจอองค์พญานาค2องค์นะโอ้โหอันนี้สวยมากคุณแม่
โอ้ใช่เออพระพุทธเจ้าทรงพระเมตตา
โอ้โห ทรงเปิดโลกค่ะ
ทรงเปิดโลกอะ
ปางเปิดโลกนะองค์นี้
ปางเปิดโลก
อันนี้เป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกฝั่งนี้คืออุทยานองค์พญานาคยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าก็เสร็จไปพี่ว่าเกิน 80% อยู่อีกฝั่งหนึ่งของวัดนะถ้าใครมาเนี่ยตอนแรกเลยเราสองคนก็ไม่รู้ <laughs> อยู่ตรงไหนหาใหญ่เลย
อ่า ไม่รู้ ใช่ใช่
อยู่อีกฝั่งหนึ่งของวัดนะ
นึกว่าอยู่ทางโน้นเอ๊ะมองหาไม่เห็น
ก็ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ใครที่จะมาทำบุญเพื่อที่จะร่วมบุญในการสร้างลานธรรมตรงนี้ให้เสร็จนะ
อ่ะ
ก็สามารถมาทำโอ้โหสวยจังเลย
อ๋อ
ดูดิมองเข้าไป
เห็นไหม สวยเห็นไหมฮะเวลามองเข้าไปเนี่ยสวย
ก็ตรงนี้มีศาลาองค์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ด้วยอยู่ด้านขวามือด้านซ้ายมือก็จะเป็น
อ๋อ
องค์ปู่นาคาธิบดีศรีสุโธป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเดินตรงบ่วงนี้ทั้งหมดมี58บ่วง
58
แต่เวลาลอดเนี่ยเขาบอกว่าให้เราตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเนาะบ่วงก็คือองค์พญานาคเศียรก็จะสลับกันไปนะ
ใช่
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อ
เป็นบ่วงยาวมากยาวไปถึงนู่นเลย
ใช่ใช่ ดูสิ <chuckles>
<laughs> ตรงนี้เดินออกมาถึงจุดแรกนะ
พระอุปคุต
ก็จะเป็นพระอุปคุตแล้วก็นั่งอยู่ใต้ขององค์พญานาคเจ็ดเศียร
พญานาค 7 เศียร
เราจะเดินผ่านทั้งหมด58ห่วงเนี่ย
อ๋อ
จนไปถึงพระปางเปิดโลกด้านใน โหตรงนี้ นี่เป็นทางเข้านะ โอ้โหดูแบบขลังมากอะแม่
ใช่ใช่ใช่
นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะ
อืม
เนี่ยตาท่านจะเป็นสีแดงเลย เป็นตัวเหมือนเศียรพญานาคท่านหันมาทางนี้นะ
อ่ะ
อันนี้คือเป็นทางเข้านะ โหตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่จะต้องเข้ามากราบเมื่อมาที่
ลาน
วัดดอนใหญ่ใช่ค่ะอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตะวันข้ามตรงนี้จะมีพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก
โอ้ ลาน อ่ะ ปางเปิดโลก
นะแล้วก็มีองค์พญานาคเต็มไปหมดเลยหลายๆตระกูลนะ
ใช่ใช่
องค์นี้สวยมากแล้วทำไมกิ๊บเห็นแล้วองค์นี้หน้าเหมือนมังกรนะ
อ๋อ เออองค์นี้หน้าเหมือนมังกรจริง
องค์นี้หน้าเหมือนมังกรมากนะก็สำหรับใครที่เป็นสายพญานาคนะก็ต้องมาที่ตรงนี้นะมาขอบารมีนะมากราบขอพรจากท่านนะถ้าเรามองขึ้นไปด้านบนจะเป็นองค์เจดีย์แล้วก็อยู่ท่ามกลางหมู่มวลขององค์พญานาคต่างๆนะโอ้แล้วเขาทำสวยนะตรงเนี้ยมาตรงนี้องค์กลางเนี่ย
ๆใช่โอ้โหองค์กลาง
จะเป็นองค์ใหญ่เลยนะ
ใช่
ยังสร้างไม่เสร็จ เขาบอกว่าการที่เราได้มากราบตรงเนี้ยเป็นการเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีแล้วก็เปิดขุมทรัพย์นะในการที่ เราจะมาขอเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในเรื่องการงานก็ให้มายืนกล่าวคำอธิษฐานอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ถ้าใครที่บูชาผ้าผูกผ้าหนุนดวงมาก็สามารถที่จะมาผูกใต้ฐานขององค์ท่านได้นะ
เอามาผูก
อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก
ปางเปิดโลก
อันนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะอยู่ในตัวองค์พญานาคนะ เป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง ในบ่อน้ำด้านข้างเนี่ยเป็นเหมือนหัวใจพญานาคเลยนะคุณแม่ตรงนี้เหมือนหัวใจพญานาคเลย ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะแม่เป็นลานอุทยานลานพญานาคสวยแม่ว่าสวยไหม
ไปลานพญานาค สวยมาก สวยมากค่ะ
คิดว่าเสร็จแล้วจะสวยเลยทีเดียวนะก็วันนี้กิ๊ฟได้พาแม่มาที่วัดดอนใหญ่เนี่ยกิ๊ฟว่าวัดดอนใหญ่เนี่ยแม่ไม่ใช่เป็นแค่วัดธรรมดานะมาที่เนี่ยยังเป็นพลังแห่งความศรัทธาพลังบวกนะแล้วก็ได้ในเรื่องของจิตใจด้วยได้ไม่ได้คุณดูข้างหลังดิคนเยอะมากเห็นไหมเขามาขอพรมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สรุปเลยแล้วกันว่าถ้าใครเห็นคลิปกิฟกับคุณแม่นะคะแล้วก็อยากจะมาทำบุญที่วัดดอนใหญ่นะมาง่ายๆอยู่ที่คลอง8ลำลูกกาสำหรับวันนี้เราสองคนทำบุญไปด้วยพลังแห่งความศรัทธาเหมือนกันนะแล้วก็ทำบุญไปด้วยสายมูไปด้วยนะเผื่อสายมูไปด้วยเพราะว่าเราก็พาคุณแม่ไปกราบองค์ท้าวเวสสุวรรณกิฟกับคุณแม่ก็ขอ
ใช่ สายมูไปด้วยใช่
อนุโมทนาบุญให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญนะคะให้ทุกท่านค่ะ
สาธุสาธุสาธุค่ะก็อย่าลืมนะมาวันนี้ร่วมบุญวันนี้ได้บุญเดี๋ยวนี้จริงๆนะจ๊ะ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
วันนี้ได้ไปทดลองขับเจ้าตัว Suzuki XL7 พาคุณแม่ไปเที่ยววัดนะต้องบอกเลยว่าอยู่กับเขามา1วันเต็มๆเนี่ยสิ่งที่กิ๊บชอบในรถคันนี้ก็คือ1เลยประหยัดน้ำมันเพราะว่าเขามีตัวไฮบริดมาช่วย2ก็คือความกว้างขวางสะดวกสบายความสูงของรถที่เป็นรถ crossover มันทำให้เราเวลาขับทัศนวิสัยในการมองเนี่ยมันสบายมาก3ก็คือราคาตัวเริ่มต้นเนี่ย 799,000 บาทตัวท็อปสุดที่เห็นอยู่นี้หลังคา two-tone ราคา 809,000 บาทก็ถ้าใครชื่นชอบหรืออยากได้รถครอบครัว7ที่นั่งสักคันกิฟแนะนำตัวนี้เลย XL7 Suzuki XL7 ก็ไปทดลองขับไปชมคันจริงได้ที่ศูนย์บริการ Suzuki ทั่วประเทศไทยวันนี้บอกจริงๆเลยนะไปลองรถคันไหนก็อยากได้คันนั้นคุณแม่ก็ชอบด้วยคันนี้นะอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับกิฟก็ได้สำหรับ XL7 คันนี้